สวัสดีครับ อันนี้เป็นตอนที่ 2 เกี่ยวกับ การลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับ เวลาลงทุนนะครับ ขั้นแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือการแบ่งสัดส่วนครับว่าท่านเนี่ยจะลงทุนในสมมติถ้าท่านมีเงินอยู่ 100% นะครับ ท่านจะลงทุนในตลาดเงินเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ท่านจะลงทุนในตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ และท่านจะลงทุนในหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อกองทุนนะครับ ผมอยากจะสนับสนุนว่าให้ท่านเนี่ยแบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อยก่อนว่าท่านเนี่ยจะไปซื้อตลาดเงินกี่เปอร์เซ็นต์ และตลาดหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ตราสารหนี้กี่เปอร์เซ็นต์ และจะซื้อหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ให้ท่านทำการขั้นตอนแรกก่อน ไม่ใช่ว่าท่านบุกขึ้นไปซื้อกองทุนเลย ต้องแบ่งแยกสัดส่วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คราวนี้นะครับ ผมสมมุติว่าผมแบ่งสัดส่วนอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมมีเงินอยู่ 100% ผมจะไปซื้อตลาดเงินเนี่ยสัก 30% ซื้อตราสารหนี้สัก 30% แล้วก็ซื้อในหุ้นเนี่ยสัก 40% ขั้นตอนแรกนะครับ ท่านต้องกำหนด เปอร์เซ็นต์นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อแล้วท่านค่อยไปซื้อนะฮะ ถ้าท่านยังไม่กำหนดเปอร์เซ็นต์แล้วท่านไปซื้อเลยเนี่ยแล้วการลงทุนเนี่ยระบบมันจะรวนมากเลยนะฮะ โอเค สมมุติว่าท่านใช้สูตรของผมนะฮะ ตลาดเงิน 30% ตราสารหนี้ 30% และตราสารหุ้น 40% ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือท่านก็ต้องไปศึกษาว่าตลาดเงินเนี่ย มันมีกองทุนอะไรบ้าง ตราสารหนี้มีกองทุนอะไรบ้าง หุ้นมีกองทุนอะไรบ้าง สมมุตินะครับ วิธีการรู้นะฮะ เอาแบบง่ายๆเลย ท่านบุกไปที่ธนาคาร แล้วก็ท่านก็ถามพนักงานเลยนะฮะ หรือท่านอาจจะลอง search Google ว่ากองทุนธนาคารกรุงศรี แล้วท่านก็เข้าเว็บท่านก็จะพบว่ากรุงศรีเนี่ยมีกองทุนอะไรบ้าง หรือถ้าท่านอยากรู้ว่าของกสิกรมีอะไรบ้าง ท่านก็ search คำว่ากองทุนเว้นวรรคกสิกร แล้วไปไปมามาเนี่ยท่านก็จะรู้ว่า ในกสิกรเนี่ยมีกองทุนอะไรบ้างนะฮะในเว็บ ของกองทุนเนี่ยมักจะจัดระเบียบไปเรียบร้อยครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาเสนอว่า กองทุนของกสิกรเนี่ยบนกระดานนี้เป็นของกสิกรทั้งหมดเลยนะฮะตัวไหนที่น่าซื้อนะฮะ สมมุติว่าท่านมี 100% ท่านก็แบ่งสัดส่วนตามผมนะฮะ ตัวตลาดเงินของกสิกรนะครับมันมี2ตัวก็คือ K Cash กับ K Money ครับ ท่านจะใช้วิธีที่ผมเสนอไว้ตอนแรกก็ได้ก็คือสมมุติว่าท่านมีเงิน 30% อยู่ตรงนี้ท่านยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนดีกว่าท่านอาจจะซื้อ K Cash สัก 15% และซื้อ K Money 15% ก็ได้นะฮะ แต่ว่า ตัวตลาดเงินเนี่ยการเลือกตราสารมันไม่ค่อยการเลือกชนิดเนี่ยการเลือกตัวเนี่ยมันไม่ค่อยมีความสำคัญนะฮะ เพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยกราฟมันก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะตลาดไอกองทุนตลาดเงินเนี่ยการผันผวนมันน้อยมากนะฮะ แต่ว่าที่ผมเสนอเนี่ยถ้าที่ผมค้นดู ผลประกอบการแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าซื้อ K-Cash ตัวดีอย่างเดียวเนี่ยน่าจะดีกว่านะฮะ หรือท่านจะซื้อ K-Money สัก เอา K-Cash สัก 20% แล้วซื้อ K-Money ไว้ 10% ก็ได้นะฮะเอาไว้เป็นความรู้นะฮะ ส่วนตัวตราสารหนี้นะครับ มันมีอยู่ประมาณ10ตัวได้นะฮะแต่ตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับมีอยู่2ตัวครับก็คือ K-Pan 1กับ KC Bond ผมดูแล้วเนี่ยผมมองว่า2ตัวเนี้ย มันพอๆกันนะฮะ ถ้าผมจะลงทุนแล้วผมมี 30% นะฮะผมได้ซื้อ K-Pan 1สัก 15% แล้วก็ซื้อ KC Bond อีก 15% ครับ ส่วนกองทุนหุ้นนะครับกองทุนหุ้นเนี่ยมันมีเพียบเลย ด้านซ้ายนะครับ ผมคัดมา4ตัวครับผมคัดมา4ตัวอันเนี้ยสำหรับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยอันนี้จะเป็นของกองทุนไทยนะฮะของหุ้นไทย ส่วนด้านเนี้ย ด้านขวาเนี่ย จะเป็นของกองทุนต่างประเทศนะฮะ กองทุนต่างประเทศนะครับ K World X ก็คือจะเป็นกองทุนที่ลงทุนทั่วโลกนะฮะ ส่วน KEUX EU ก็คือมาจากคำว่ายุโรปนะฮะอันนี้คือลงทุนเฉพาะขอบเขตยุโรป ส่วน KUSX NDQ -A วงเล็บ A นะฮะอันนี้นะครับเป็นกองทุนสำหรับลงทุนในอเมริกา ส่วนอันนี้อันล่างสุดคือ K China นะครับก็คือสำหรับประเทศจีน สมมุติถ้าท่านรู้สึกว่าท่านตีความว่าในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาจะรุ่งท่านก็อาจจะซื้อกองทุนอเมริกาเยอะหน่อย หรือท่านประเมินว่าอนาคตเนี่ยจีนเนี่ยน่าจะแซงอเมริกาท่านก็อาจจะซื้อ K China เยอะๆหน่อย หรือท่านรู้สึกว่าไม่รู้ว่าอะไรอะไรอะไรมันจะชนะไม่รู้ว่าประเทศไหนจะรุ่งเรืองกว่ากันก็มีเทคนิคง่ายๆครับท่านก็กระจายเงินเข้าไปเลยสมมุติว่า ท่านจะลงทุนใน ถ้าท่านมีเงินอยู่ 100% และท่านจะลงทุนในกองทุนต่างประเทศเนี่ยสัก 20% นะฮะ เนี่ยท่านก็ซื้อ กองทุนที่มันลงทุนทั่วโลกเนี่ยสัก 5% ซื้อกองทุนที่ลงทุนในยุโรป 5% ซื้อกองทุนที่ลงทุนในอเมริกา 5% ซื้อลงทุนในจีน 5% ถ้าท่านทำแบบนี้นะครับ เป็นวิธีสำหรับมือใหม่นะฮะเพราะบางทีเนี่ย มือใหม่เนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าประเทศไหนกำลังจะรุ่งนะฮะกระจายไปเลยครับแล้วพอท่านกระจายนะครับ เวลาท่านดูท่านอ่านข่าวเนี่ยเวลาท่านเห็นเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเวลามีเกี่ยวกับอเมริกาเนี่ยท่านจะลุ้นตามไปด้วยนะฮะหรือท่านเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยท่านอ่านข่าวเศรษฐกิจเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยถ้าท่านไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นจีนเลยเนี่ยเวลาท่านอ่านข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยท่านจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวแต่ถ้าท่านลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จีนเนี่ยลงทุนในกองทุน K China เนี่ย เพราะ K China เนี่ยเขาจะไปลงทุนในจีนนะฮะแล้วเวลาท่านอ่านข่าวแล้วท่านเห็นข่าวเกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยท่านจะรู้สึกว่า มัน ท่านจะรู้สึกว่าแบบต้องติดตามนะเพราะว่าท่านเริ่มมีส่วนได้ส่วนเสียกับประเทศจีนแล้วนะถ้าท่านไม่เคยซื้อกองทุนประเทศจีนเลยเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าจีนห่างไกลจากตัวเองเพราะว่าท่านไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับจีนแต่เหมือนกับว่าถ้าท่านลงทุนไปที่จีนเนี่ยเหมือนท่านมีส่วนได้ส่วนเสียกับประเทศนี้นะมันจะเพิ่มความกระตือรือร้นในการอ่านข่าวครับ หรือถ้าสมมติถ้าท่านลงทุนในอเมริกาเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้เวลาท่านอ่านข่าวอเมริกาท่านจะรู้สึกเฉยๆแต่พอท่านลงทุนในตลาดอเมริกาเนี่ยท่านก็จะเริ่มรู้สึกเอาใจช่วยประเทศอเมริกานะฮะ อันนี้คือสำหรับ หุ้นต่างประเทศนะฮะ ส่วนหุ้นในประเทศนะครับ มัน มีกองทุนหุ้นอยู่หลายตัวนะผมคัดมา4ตัวฮะ ผมคัดอย่างละเอียดแล้วนะฮะมันมี KSET 50ตัวนี้นะครับจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะเลยครับถ้าตลาดหุ้นไทยดีมันก็ขึ้นครับตลาดหุ้นไทยแย่ก็ลงครับ ตัวที่2ก็คือ KSTEQ ตัวนี้คล้ายๆตัว SET 50นะฮะคล้ายๆกันตัวที่2เนี่ย เท่าที่ผมดูผลการดำเนินการแล้วเนี่ยมันจะดีกว่าตัว SET 50นะฮะจะดีกว่าแต่ว่าเวลาซื้อเวลาจะขายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะเสียค่าธรรมเนียมเยอะหน่อย ส่วนตัวที่3นะครับก็คือ K Mid Small ตัวเนี้ยมันจะลงทุนในพวกบริษัทขนาดเล็กแล้วก็บริษัทขนาดกลางนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะ ปกติ K Set 50นะฮะคำว่า Set 50เนี่ยหมายความว่าเซ็ตเนี่ยมันแปลว่าตลาดหลักทรัพย์ไทยส่วน50เนี่ยก็คือ50บริษัทในอันดับแรกๆของตลาดหลักทรัพย์นะฮะมันจะเป็นบริษัทใหญ่ๆหน่อยนะฮะถ้าท่านรู้สึกว่า อยากจะลงทุนทั้งบริษัทใหญ่บริษัทเล็กด้วยท่านก็ซื้อทั้งเซ็ต50แล้วก็ซื้อทั้ง Mid Small ก็ได้นะฮะ ส่วนตัวสุดท้าย K Value K Value เป็นตัวเดียวใน ที่ผมเลือกมาที่มันปันผลนะฮะถ้าท่านอยากจะศึกษาเรื่องการปันผลหรืออยากจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการปันผลเนี่ยซื้อ K Value สักตัวหนึ่งได้เลยครับ อันนี้ก็คือกองทุนที่ผมแนะนำมานะครับ อย่างที่ผมจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลาซื้อกองทุนเนี่ย ท่านต้องแบ่งสัดส่วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อ ถ้าท่านแบ่งสัดส่วนเรียบร้อยเนี่ยท่านก็ดูกองทุนไปเรื่อยๆนะฮะแรกๆท่านจะงงๆนะแต่ลงทุนไปก่อนครับให้มันเป็นประสบการณ์ของท่านนะแล้วพอท่านมีประสบการณ์แล้วท่านก็จะมีความรู้มากขึ้นแล้วพอท่านมีความรู้เรื่องกองทุนมากเนี่ยจากนั้นท่านค่อย ทยอย ขยับขาลงไปลงทุนหุ้นด้วยตัวเองครับ ก็ผมขอจบการอธิบายแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ